ท่านผู้ว่าการภาคสโมสรโรตารี่ปทุมวัน คุณ Natthee อังสุวรรณเมธหรือคุณอา Natthee นั่นเองค่ะ กล่าวให้โอวาทและเชิญกล่าวมินิทอล์คเรื่อง ทิศที่ถูกทางที่ดีสู่วิถีอินเทอร์แรค
รู้ทิศทางดีสู่วิถีอินเทอร์แลคไทย มันเป็นยังไงนะใครพอจับทางได้ไหมว่าจะพูดเรื่องอะไรเนี่ย อ่ะมาดูตรงนี้รู้ทิศ ทุกครั้งที่ออกเดินเรือเขาบอกว่าต้องมีเข็มทิศ ทุกครั้งที่จะพิชิตทางต้องมี GPS ในปัจจุบัน ถูกไหมเวลาที่เราไปไหนเนี่ยถ้าเรามี GPS ปุ๊บเนี่ยมันไปถูกแน่นอนเพราะมันบอกทิศทางให้เรียบร้อย สมัยก่อนต้องใช้เข็มทิศ เคยมีเรื่องเล่าว่าเรือลำหนึ่งเนี่ยไต้กงลืมเอาเข็มทิศไป ก็ล่องเรือไปเรื่อยๆล่องไปเอากลับมาที่เดิม เห็นไหมครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นในการที่เราจะทำอะไรก็ตามแต่เราต้องมีทิศที่ถูก ทิศที่ถูกคือชัวร์แล้วไปทิศนี้เดินแนวไปเลยเอียงนิดหน่อยกลับเอียงนิดหน่อยกลับแต่ถ้าทิศไม่ถูกปุ๊บมันไปคนละทางเลย ใช่ป่ะ โอ้กว่าจะรู้ตัวกลับมาทิ้งหมดเวลาซะแล้วหมดชีวิตเสียก่อน แย่ไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นต้องรู้ทิศ แต่การรู้ทิศของ Interact ที่จะพูดวันนี้เนี่ย ที่จะพูดวันนี้ ไม่ได้หมายความว่าเอาเข็มทิศมาตั้งเอา GPS มาดู ทิศของ Interact ในฐานะที่เราเป็นนักเรียนของโรงเรียนต่างๆเนี่ยหนึ่ง ทิศแห่งการเรียนรู้ ทิศแห่งการเรียนรู้ การเรียนรู้หมายถึงว่าเราต้องศึกษาเรียนรู้จากสถาบันการศึกษาที่เราเรียนอยู่ โดยเอาความรู้หรือวิชาจากครูอาจารย์เนี่ยมาเป็นบรรทัดฐานของชีวิต พ่อแม่ให้ทุนไปศึกษา ครูบาอาจารย์ให้วิชาปัญญาแก่พวกเราอีกที เห็นไหมครับเราก็จะได้ความรู้เยอะแยะมากมายแต่ เราคงไม่ได้เอาการเรียนรู้ทางการศึกษาเพียงเดียวเพราะว่ามีหลายคนที่พิสูจน์มาแล้วว่าเรียนเก่งไปไม่รอดเป็นด็อกเตอร์ไม่มีงานทำเรียนสูงกลับตกต่ำโอ้ย เราอย่างนี้จะเรียนวิชาเยอะแยะไปทำไมกัน ถูกป่ะ ผมมีเพื่อนเป็นนักธุรกิจจบป .4 ผมบอกจบป .4 เขาโวยเลยนะผมไม่ได้จบป .4 ผมจบป .2 โวยนะว่าจบป .2 เอาอ๋อครับเขาจบป .2 แต่ณวันนี้มีรายได้เดือนละเป็นหลายหลายแสนบาท ปีละหลายหลายล้านบาท ถามว่าเรียนดีแล้วกินเงินเดือนกับเรียนไม่ดีแล้วมีเงินเดือนแบบนี้อันไหนดีกว่าครับ สุดท้ายแล้วเขาต้องการเงินที่มากกว่าถูกไหมถ้าคิดเป็นตัวเงินนะ แต่อย่างไรก็ตามครับตอนนี้เราอยู่ในวัยเรียนตั้งใจเรียน ให้รู้ว่าเรียนไปเพื่ออะไร เพราะถ้าเรารู้ทิศหมายความว่าอ๋อฉันอยากจะเป็นนักบินฉันต้องเรียนอะไรฉันอยากจะเป็นหมอฉันต้องเรียนอะไร เห็นไหมฉันอยากจะเป็นวิศวกรฉันต้องเรียนอะไรมันรู้ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ อย่ารอจบแล้วค่อยมาคิดกันโอ้ตกลงเรียนสายอะไรดีวะ นี่ไง ถึงไปไม่ค่อยรอด ไปไม่ค่อยรอดเพราะว่า เราไม่รู้เลยว่าเราจะไปยังไง วันนี้ตั้งใจเลยครับว่าเราจะเรียนอะไร ลูกสาวคุณรัชนีปักหลักเลยบอกจะเป็นหมอจบมาเป็นหมอฟัน เป็นทันตแพทย์และเกียรตินิยมอันดับหนึ่งของโลก ลูกสาวผมก็เหมือนกันนะคุณโตตอนแรกมันก็อย่างเงี้ยไปตามเพื่อนนู่นนี่ปักหลักเลยลูกอยากเป็นอะไรเอาอยากเป็นหมอสุดท้ายอยากเป็นหมอเดี๋ยวนี้เป็นหมอ เพราะฉะนั้น คิดก่อนล่วงหน้าอย่าเรียนไปเรื่อยๆการเป็นอินเทอร์แลกนอกเหนือจากการเรียนรู้ทางการศึกษาแล้วต้องเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ประสบการณ์ชีวิตอินเทอร์แลกจะสอนให้เรารู้จักใช้ประสบการณ์ชีวิตฝึกความเป็นผู้นำฝึกการตัดสินใจฝึกการทำงานร่วมกันเป็นทีมใช่หรือไม่ใช่โอเคโอ้โหมีเสียงตอบไม่ค่อยน่ารักนะ เราทำงานกันเป็นทีมเราไปกันเป็นกลุ่มเราช่วยเหลือกัน เพื่อจะส่งเสริมให้สังคมเราดีขึ้นถูกไหม ซึ่งในโรงเรียนไม่ได้มีแบบนี้ โรงเรียนให้การศึกษาอินเทอร์แลกให้ประสบการณ์ชีวิต ให้เรารู้จักคิดว่าเราจะช่วยเหลือใครสังคมต้องเป็นอย่างไรจากการเป็นอินเทอร์แลก หนึ่งคนที่เรียนหนังสือ ก็มีเรี่ยวแรงแค่หนึ่งตัวตัวตนเพียงคนเดียว แต่ถ้าคนมารวมกันหลายๆโรงเรียนเป็นพลังหนึ่ง เป็นพลังหนึ่งของโรตารี่อินเทอร์แลกเนี่ย เราสามารถไปทำอะไรนู่นนี่เยอะแยะมากมาย เราสามารถ หาทิศทางที่ดีให้กับตัวเราเองได้ เพราะฉะนั้นทิศทางแรกก็คือทิศแห่งการเรียนรู้ทิศที่สองคือทิศแห่งมิตรภาพ ในการเรียนรู้เก่งเป็นคนเก่งของโลกแต่ไม่คบใครเลย แย่อยู่นั้นคือไม่มีใครคบเขาคนนั้นเลย แย่กว่าไหม อยู่ไปก็ไร้บอย บางคนฆ่าตัวตายเพราะว่าทำไมไม่มีคนรักเราเลยทั้งที่เราเก่งทั้งที่เราดีเพราะคุณไม่มีมนุษยสัมพันธ์ เพราะอินเทอร์เน็ตเนี่ยให้การเรียนรู้ในเรื่องการสร้างมิตรสัมพันธ์ ผมดีใจมากและผมรู้สึกชอบที่สุดเลยว่าทำไมโรงเรียนอื่นแค่โรงเรียนเดียวกันยังตีกันแทบตาย พอเป็นสองโรงเรียนปุ๊บก็ยิ่งตีกันใหญ่แต่อินเทอร์เน็ตรวมกันเป็นหลายๆโรงเรียนไม่เคยมีเรื่องตีกันเลยไม่เคยเห็นทะเลาะวิวาทมีไหมครับ มีไหมลูก ไม่มีเลยถูกไหม นี่ไงคือความน่ามหัศจรรย์ของอินเทอร์เน็ตปรบมือดังๆให้กับพวกเราเลย โรตารี่คือมิตรภาพ เพราะว่าโรตารี่เนี่ยเราเน้นที่สุดคือ peace and conflict คือการ สร้างสันติภาพและการป้องกันความขัดแย้งไม่ให้มันเกิดขึ้น เราจึงต้องสร้างเด็กๆเด็กที่ควรสร้างสุดก็คือ Interact เนี่ยครับนั่นแหละครับเป็นไว้หัวเลี้ยวหัวต่อถ้าถูกทิศปุ๊บมันไปได้ไกล มันไปได้ไกลนะเพราะฉะนั้นทิศที่สองคือทิศแห่งมิตรภาพทิศที่หนึ่งคือทิศอะไรนะ ทิศแห่งการ เรียนรู้เดี๋ยวใครตอบได้มีเสื้อสองตัวแจกนะ ให้คนละตัว ทิศแห่งการเรียนรู้คือทิศที่หนึ่งเห็นไหมทิศที่สองคือทิศแห่งมิตรภาพทิศที่สามคือ ทิศแห่งการบริการรับใช้ ซึ่งน้อยคนจะมี ส่วนใหญ่จะมี DNA ตัวนี้เกิดขึ้นกับโรตารี่โรทาแลกและอินเทอร์แลก แล้วเราก็สร้างน้องๆ Early Act ด้วยให้มีทิศแห่งการเป็นนักบริการรับใช้ผู้คน คุณรวยล้นฟ้าแต่คุณย่อตัวได้น่ารักไหม น่ารัก คุณแค่รวยนิดๆคุณกลั่งเดินไม่มองหน้าใครอย่างนี้ดีไม่ดี ไม่ดีเลยเห็นไหมลูก เพราะฉะนั้นเราถูกฝึกให้เป็นนักบริการเป็นนักรับใช้ เพื่อนผมเป็นเจ้าสัวใหญ่ในโรงงานที่ร่ำรวยมากอย่างนี้ดีกว่า ที่บ้านเขาเนี่ยที่โรงงานเขามีทั้งรถเบนซ์รถ BM รถ โรลส์รอย แต่เวลาเข้ามาโรตารี่ ไม่มีที่นั่งเขารีบลุกทันทีเลยเชิญนั่งเลยครับ ก็ยังไม่พอเดินไปหาเอาช่วยกันเนาะช่วยยกมาให้อยู่ที่ทำงานเป็นเถ้าแก่นะครับ เห็นไหมแต่พอมาเป็นโรตาเรียนเขาเป็นแบบนี้ โรตาเรียนฝึกคนให้รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนทั้งที่ตัวเองเหนือกว่าตั้งเยอะแยะแต่ถ่อมเถอะ ช่วยเหลือคนเถอะเก้าอี้แบบนี้ที่โรงงานมีนั่งเยอะแยะมากมายให้คนอื่นนั่ง ยิ่งถ้ามีคนด้อยกว่าเชิญเลยให้เขานั่ง เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจงให้เกียรติคนอื่นเสมอ ถ้าเราเป็นอินเทอร์แลกต้องรู้จักให้เกียรติคน ให้เกียรติคนอื่นได้ไหมลูก ได้ไหมได้ ได้โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือฝึกต้องฝึก คนให้เกียรติคนได้เนี่ยคือคนเหนือคน คนให้เกียรติคนไม่เป็นคือคนไร้เกียรติสิ้นดี จึงไม่รู้ว่าจะให้เกียรติคน เห็นไหมเพราะฉะนั้นหนึ่ง เรื่องของทิศคือรู้ทิศแรกทิศแห่งการเรียนรู้สองทิศแห่งการสร้างมิตรภาพสามทิศแห่งการเป็นนักบริการ รับใช้ปวงชน นะอ่ะอันนี้รู้ทิศ ทางที่ดีทิศถูกทางดีทางดีไปถึงทางอะไรครับทางลัดดีไหม ทางลัดไปได้เร็วใช่ไหมแต่อาจไม่ดี ทางลัดไปได้ไวแต่อาจไปไม่ไกลมาก แต่ทางที่ไกลอาจเป็นทางที่ดี แล้วยั่งยืนกว่าความหมายหมายความว่า อย่าคิดอะไรแบบง่ายๆเอาแบบที่ง่ายดี ทำอะไรแบบง่ายๆอย่าคิดแบบนั้น อะไรที่มันยากแต่มันดี จงหาวิธีทำมัน เช่นโครงการปลูกป่ามีไหมเมื่อกี้นี้ ปลูกป่าต้องไปไกลไหม ไกล ต้องหาไม่กล้าไหม ต้องหาไม่กล้าต้องนู่นนี่เยอะแยะมันลำบากต้องใช้เวลาไหม ต้องใช้เวลา ฟังนะการที่เราทำสิ่งนี้เนี่ย มันไม่ได้ทำเพียงแค่เพื่อตัวเอง ไม่ใช่เพื่อโรงเรียน แต่มันเพื่อชาติ และเพื่อโลกใบนี้เมื่อต้นไม้ต้นกล้าที่เราปลูกมันเติบโตขึ้นถูกไหมมันโหให้อากาศนู่นนี่มลพิษหมดไปมีแต่อากาศดีๆเข้ามานั่นคือสิ่งที่เราสร้างมันไง ตั้งแต่ที่เราเป็นอินเทอร์เน็ตนี่แหละจนเราเป็นผู้ใหญ่แล้วไม้มันก็โตเราตายไปแล้วไม้ยังอยู่ไหม ยังอยู่เห็นไหมครับเรากำลังทำสิ่งนี้เพื่อโลกใบนี้ดีไม่ดีโลก ดีเอาปรบมืออีกสักรอบนี้ให้ดังที่สุดเลย นี่คือสิ่งที่อินเทอร์เน็ต ต้องทำนะหาทางทำให้มันถูกต้องอย่าเอาแต่แบบเอาง่ายๆเขาว่านะและที่สำคัญ เวลาที่เงินขาด เงินไม่พอ ถ้าเป็นคนอื่นเขาก็งั้นตัดคุณภาพออกไปแล้วกันเอามันแบบง่ายๆแต่ถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตที่ดี ไม่ได้คุณภาพห้ามลดเงินไม่มีหาวิธีเอา ทำงานให้หนักขึ้น ขอแรงคนมากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่คือคุณภาพต้องดีเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิม คนคิดแบบนี้เป็นคนดีไม่ดีลูก ดีไม่ดีครับ ดีคนอย่างนี้เขาเรียกว่าผู้นำ เพราะฉะนั้นอินเทอร์แลกเราไม่ได้เพียงแค่ให้คุณมาเรียนรู้ได้นู่นได้นี่สิ่งหนึ่งก็คือสำคัญมากคือฝึกความเป็นผู้นำเราต้องมีวุฒิภาวะของความเป็นผู้นำมากกว่าปกติ ไม่ขี้แงไม่ร้องไห้ ไม่เสียใจ แบบตีอกชกตัว ทุกอย่างต้องมีสติมีเหตุมีผลมีตรรกะในการคิด รู้จักตัดสินใจเช่นไป ชายทะเลกำจัดขยะอ้าวฝนมาแล้วนี่ทำไงดี ความเป็นผู้นำจะเกิดขึ้นตอนนั้นเราจะลุยต่อตากฝนหรือจะหยุดเพราะกลัวจะเป็นหวัดกัน มันต้องตัดสินใจแล้วไง เห็นไหมปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นได้เสมอแต่ณตรงจุดนั้นจะมีผู้นำเกิดขึ้นนะเขาเรียกว่าวุฒิภาวะในการตัดสินใจ ให้เราทำหรือไม่ทำ เพราะในโครงการต่างๆหรือกิจกรรมต่างๆของ Interact เนี่ยจะเป็นตัวส่งเสริมจรรโลงจิตใจของเรา แนวความคิดของเราความกล้าในการตัดสินใจของเรา ไม่ว่าเราจะอยู่โรงเรียนใดก็ตามแต่นะลูก ทำคิดขึ้นมาก่อนเนาะแล้วค่อยทำหลังจากว่าหาวิธีเรียบร้อยแล้วก่อนที่จะลงมือทำนะเอ๊ะเราน่าจะโคกับเพื่อนโรงเรียนใด เห็นไหมเมื่อกี้มีทั้งคริสเตียนใช่ไหมมีไหนอัสสัมชัญ มหาพุทธารามแล้วแต่คือทำร่วมอย่าทำเดียว โรตารี่เนี่ยเขาพยายามให้คนรู้จักทำงานร่วมกันอย่างสันติแล้วประสบความสำเร็จร่วมกัน อย่าสำเร็จเพียงแค่ตัวคนเดียวโดดเดี่ยวนั่นไม่ถือว่าเป็นความสำเร็จความสำเร็จเราต้องคนทั้งห้องนี้มีความสำเร็จร่วมกันมีความคิดแบบเดียวกันจำไว้นะว่า ทางของอินเทอร์แลกเนี่ย มันไม่ใช่ทางใครทางมันไม่ใช่ทางใครทางมัน เรามาจากต่างโรงเรียนต่างวัย ต่างจังหวัด แต่เรามีหัวใจเดียวกันนะ จริงว่า หัวใจนั้นคือหัวใจแห่งการให้บริการ ที่ว่าช่วยเหลือชุมชนทำนู่นทำนี่ไอ้หัวใจเดียวกันนี่แหละมันทำให้เราไม่ทะเลาะกันไง สังเกตไหมครับว่าแม้ไม่เคยเพิ่งเคยรู้จักกันเลยแต่พอมาเป็นอินเทอร์แลกปุ๊บมันรู้จักกันง่ายขึ้นไหม มันเหมือนเพื่อนสนิทนะว่าไหม หรือโรตารี่เหมือนกันไหมบางทีไม่เคยรู้จักเลยนะเพิ่งมาเจอกันปุ๊บคุยกันต่อยหอยเลยเพราะอะไรเพราะมันมีอุดมการณ์เดียวกัน วันนี้ผมดีใจนะมีน้องจากโรงเรียนซันตาครูซคอนแวนต์ อยู่ไหนครับลูกไปไหน มาสี่ท่านเอาปรบมือให้น้องเขาหน่อย ที่เรียกน้องเพราะว่า ยังไม่มีใบ charter ผมไปพูดเมื่อวันนั้นเนี่ย ทุกอย่างพร้อมมาก ผมก็นึกว่ามีใบ charter เรียบร้อยแล้วยังไม่มีอะไรเลย นะครับแต่วันนั้นฟังอาพูดแล้วพอเข้าใจใช่ไหม แล้วอยากเป็นอินเทอร์เน็ตไหมลูก คิดว่าอินเทอร์เน็ตดีไหมลูก ดีอ้าวพวกเราผมมันเป็นกำลังใจให้ซันตาครูซอีกครั้งหนึ่งน้องใหม่ไฟแรง แล้วจะจัดฉลองสถาปนาใบ charter เมื่อไหร่ เท่าไหร่นะ19เดือนนี้19กันยายนโอ้ยไม่มีใครไปมั้ง มีไม่มี มีไม่มี ไปไม่ไป โอเคนะก็ไปเป็นกำลังใจหน่อยนะลูกเราเพื่อนกันเพื่อนกันเขาเป็นสโมสรใหม่ ซึ่งตอนนี้กำลังหาพ่อแม่อยู่ <laughs> โอเคนะเชื่อว่าจะเป็นอีกสโมสรหนึ่งที่เป็นเรี่ยวแรงสำคัญให้กับอินเทอร์แลกในภาคของเรานะครับ โรงเรียนซันตาครูซคอนแวนต์ เอาล่ะเพราะฉะนั้นเราต้องมีทิศทางมีทางเดินของเราที่เป็นทางเดินที่ถูกต้องและเหมาะสม ทางถูกเพราะว่าเราจัดถูกแล้วว่าต่อไปนะเราจะเรียนไอ้นั่นเราต้องเริ่มเราจะเป็นไอ้นั่นเราต้องเรียนอะไรเราจะทำโครงการนี้เราต้องคบกับใครเราจะทำโครงการนี้ต้องมีวิธีอย่างไรเห็นไหมฮะตลอดทั้งปีปีหนึ่งผ่านไปเร็วไหมลูกเร็วนะปั๊บเดียวเพราะนั้นต้องคิด แล้วก็ทำลงมือทำทันทีนะ เริ่มจากข้อที่หนึ่งอะไรนะเมื่อกี้บอกว่า รู้ทิศรู้ทาง ตอนนี้รู้อะไรฮะ รู้ทางแล้วนะ ใกล้จะจบแล้ว สู่วิ ทางดีสู่วิถี ของอินเทอร์แลคไทยต้องเป็นอินเทอร์แลคไทย เวลาที่เราไปเจอ เด็กนอกเขาทำไงครับ Hi shake hand ใช่ How are you พูดกันแบบสบายๆนะ เราเป็นเด็กไทย เราจะไม่เหมือนคนอื่นนะลูก เรามี ความกตัญญูกตเวทิตาที่ชาติอื่นไม่มีกัน มันไม่มีแล้วเราจะถูกคนบางคนที่ไม่ดี ดึงเอาความกตัญญูกตเวทิตาของเราออกจากจิตใจของเราไป ซึ่งมันเป็นความเลวร้ายของสังคมขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องทำให้เด็กนอก คนฝรั่งคนจีนคนอะไรก็แล้วแต่ที่เขาชงชังเนี่ยไม่เป็นไรนั่นคือวัฒนธรรมของเขาแต่วัฒนธรรมของเราคือไงครับ นายกอยู่ไหน เอาลงมาแล้ว นั่งอยู่เรียบร้อยไหมนายก กัญญากรเนี่ยเรียบร้อยนะทิลาก็เหมือนกันนะ เรียบร้อยนะถึงจะนุ่งนิ่งบ้างแต่ว่าอยู่ในความเรียบร้อยพวกเราทุกคนก็เรียบร้อย ให้สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่โดนใจชาวต่างชาติ อยากเป็นอย่างเด็กไทยยังเลยอ่ะผู้ประเทศไทยเขาดีนะเขามีพระมหากษัตริย์เขามีศาสนาเขามีอะไรครับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เขามีชาติมีความเป็นชาติเชื้อชาติของเรา นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราต้องรักษาวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม วัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม ให้คนต่างชาติเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากเป็นอย่างเราบ้าง อิจฉาประเทศไทยอย่างที่สุดเพราะคนมีเมตตา เห็นไหมหลายคนมีน้ำใจ ทำอะไรก็ ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน นะเพราะนั้นอันนี้คือวิถีของ อินเทอร์แลคไทย เราจะต้องนำเอาวัฒนธรรมของเราเนี่ยไปสู่โลกภายนอก อย่าเก็บเงียบนะของดีเก็บไว้คนรู้ไหมครับ ไม่รู้นะเอาละเวลาหมดละ ก็อยากจะบอกพวกเราว่าเป็นการสุดท้าย อินเทอร์แลค เป็นชื่อของเรา การบำเพ็ญประโยชน์นั้นเป็นกิจกรรมที่เราต้องทำกัน มีอินเทอร์แลคกว่า 2,000 คนที่เดินอย่างสง่างาม มุ่งมั่นตั้งใจ เพื่อไปทำสิ่งอันเป็นประโยชน์นั่นคือการบริการตลอดทั้งวันทั้งคืน ให้กับสังคม เราเป็น พลังหนึ่งของโรตารี่ เมื่อเรารวมตัวกันแล้วเนี่ย ทุกครั้งที่รวมตัวกันมันจะเป็นพลังที่ดีมากๆในการที่จะบริการคนทุกๆคนชุมชนทุกๆที่ที่เราไป อย่างไม่หยุดยั้ง เพราะเราทุกคนคืออินเทอร์แลคแห่งประเทศไทยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้อย่าปล่อยปละละเลยให้เราต้องผ่านกาลเวลาไปอย่างไร้คุณค่า ทุกอย่างที่ทำโครงการที่ไปล้วนต้องมีคุณค่าทางเดินที่ไปเนี่ยให้มันเกิดคุณค่าก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเอาละก่อนจะจบถามคำถามว่า ทิศ ที่ถูก มี3เรื่องที่ผมพูดวันนี้ใครตอบได้ อะหมูหรือหนู อ้าวอันนี้อยู่ใกล้ทางนู้นด้วยเอาใครก่อน ใครออกได้วิ่งออกมาเลยขอเสื้อเลยครับ เอาวิ่งมาเลยลูก เอาวิ่งมาตอบเลยวิ่งมาตอบเลยหนึ่ง วิ่งออกมาวิ่งออกมา อะไรครับ
เรียนรู้ทิศแห่งการบริการแล้วก็ทิศแห่งการ เป็นมิตรภาพ
เยี่ยมเลยถูกต้อง นะ พอดีตัดเสื้อมาถูกไซส์ XL เป็นเสื้อสีปีที่แล้วนะเนี่ยเก็บเอาไว้ให้โอเคครับอีกคนใครจะตอบ เด็กอินเทอร์เน็ตเป็นอินเทอร์เน็ตของประเทศไทยโอ้โหง่ายมาก สิ่งที่เราทำนอกเหนือจากทำให้กับตัวเองโรงเรียน อินเทอร์เน็ตแล้วทำให้ใครบ้างการไปปลูกป่าเนี่ย ทำให้กับใคร เอาใครจะตอบมาเอา วิ่งออกมาวิ่งออกมา เอาวิ่งวิ่งวิ่งใครมาก่อนนะไม่รู้มาหมดเสร็จแล้วเนี่ยอยู่ใกล้แต่ช้า เดี๋ยวไปปล่อยชุบกันแล้ว ได้เลยอะไรครับ อันนั้นเดี๋ยวให้นายกกับนายกผ่านพ้น
ของสังคม ของสังคม
ของสังคมของโลกไหม
ของโลกของประเทศ
ไปแบ่งกันนะ เดี๋ยวไปปล่อยชุบกัน ครับนะโอเคเสื้อสวยใส่นอนได้อย่างนั้นสุดท้ายนี้ขอเชิญนายกทั้งสองขึ้นมาครับ นายกกับท่านรองของพิชิราผ่านพระ ก่อนอื่นก็ขอชื่นชมนะเธอทำหน้าที่ได้ดีมากในฐานะนายกเพิ่มผ่านพ้นนะกับคณะกรรมการทุกคนเลยนะขอเสียงปรบมือให้หน่อยครับ เอาอันนี้ดีกว่านะ อันนี้เป็นกระเป๋าจากประเทศ สิงคโปร์ ก็หวงเอาไว้ว่าจะให้ใครสักคนที่รักและคนนั้นก็คือเธอ และในนี้ก็มีอะไรนิดๆหน่อยเนาะ มีของ พัชนาจากญี่ปุ่น เอาไว้ซับเหงื่อไม่ได้ซับน้ำตานะ อันนี้พวงกุญแจ เล็กๆน้อยๆไม่ได้แพงเพิงมากมายแต่มันมีคุณค่าทางน้ำใจนะจ๊ะโอเค ทีนี้ ก็ขอแสดงความยินดีกับนายกแล้ว ขอแสดงความยินดีที่มาเป็นนายกเหรียญในนี้สำคัญ ห้ามป่วย ห้ามอิดออดห้ามเหนื่อยห้ามอะไรทั้งสิ้นนะโอเคต้องตั้งใจทำโครงการต่างๆให้สำเร็จลุล่วงได้ดีต้องเป็นผู้นำที่ยอดเยี่ยม อันนี้เนี่ยจะมีปากกาเยอะเลยนะ มีสมุดไว้จดบันทึก มีอันนี้ก็ได้โพสต์อิทใช่ไหม สี มันอยู่ในวัยอยู่ในช่วงทำงานพอดีเอาอันนี้ไปทำงานกันเนาะ ได้ใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับอ่ะยืนด้วยกัน ขอแสดงความยินดีทั้งสองท่านคนหนึ่งผ่านพ้นคนหนึ่งกำลังรับหน้าที่ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอโชคดีนะลูกทั้งสองครับพวกเราด้วยนะโอเค ครับสวัสดีครับขอให้ท่านโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จโดยทั่วหน้ากันครับ
ขอบคุณท่านผู้ช่วยผู้